รับพี่น้องทั้งอ้ายทั้งน้อง เพราะ เรียบร้อยพี่น้อง <laughs> คิดว่าบีแตกพี่น้อง เอาน้ำมันหยอดใส่กับหมุนได้อยู่ พอเสียบไฟแล้วบ่ติดพี่น้องบ่ว่าเป็นหยังคันสายไฟขาดคือสิบ่แม่น น่าสินอกแล้วแหละพี่น้องบ่มีพัดลมใส่อีกบัดนี้ โอ้ เด็กๆก็นอนฮ้อนเลย อยากได้พัดลมใหม่แล้วบัดนี้ ฐานะนอนบ่ได้พี่น้อง ลองเอาน้ำมัน เบรกย่อยใส่เบิ่งก็หมุนได้อยู่ พอเสียบไฟบ่ติดบ่ปินเลยนะ เด็กๆนอนบ่ได้แท้พี่น้องตอนแลง ไก่เข้าสวน จอนมันก็จะปลูกหยังบ่ได้รีวิวให้พี่น้องเบิ่ง แต่ดนเลยพี่น้องเนาะเบิ่งเข้าไปเบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้ ผักนางตูพี่น้อง ผักบัว หอมบัวนะพี่น้อง ผักเสริมหรือสะระแหน่พี่น้อง ผักบุ้ง เป็นปลูกหมกแตงต่อ กำลังจ่อดอกเนาะ เสือเสือ เก็บหมกถั่วขึ้นไปตำก่อนพี่น้อง เพิ่นไปอีกรอบสองพี่น้อง ไปกับน้องแจ่มใช่ไหม รอบแรกเพิ่นขายมันแหละพี่น้อง พอดีได้แม่ค้ามาพอดีพี่น้อง ก็เพิ่นให้ อันนี้งัวกินพี่น้องงัวเข้ามางัวตัวเอง พอดีพ่อแม่ค้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นรับซื้ออยู่ กิโลละ แสนสามสิบพันพี่น้อง เพิ่นก็อาจสิไปขายต่อในหมักแตงพี่น้องกำลังกำลังเป็นหมากน้อยๆเนาะ โอ้กำลังเป็นดอก เดี๋ยวตะแลงให้น้องแจ่มแจ็คฮดพี่น้อง เมื่อวานเพิ่นบ่ได้ฮด หมักถั่วปกติก็ได้กินอยู่ เนื่องจากว่างัวเข้าบูเข้าทางนั้นพี่น้องงัวตัวเอง โอ้ ปกติก็ได้ตำอยู่พี่น้อง ถั่วยาว ให้น้องแจ็คเพิ่นเกลือไก่พี่น้อง รอบค่ำอีกรอบหนึ่ง หมดแดงมานี่สองรอบซ้อน
สองรอบจะเบิ่งคอน้องแจม
สาวธาตุพนม
หมุนหมดเลย มียังกินกันเป็นสัง
ตำกระปุ้น
ป้าหมุนมาเลย
อาบน้ำหรือเปล่า อาบน้ำเลยนะ อย่าเกามัน อาบน้ำแล้ว
ไปอาบน้ำไป
เป็นไงครับแดงนะแม่แดงน้อย
เป็นต้มเลยแจ่มหมดพระไปน้ำแม่นะคะ แม่ผู้ใหญ่ให้กระเต็กเหรอวะ ขาด
ภาพเข้ามาช่วงค่ำๆแรง
แมวออกแมวเจ้าโยไปทางหลังทางหน้าพวก
ล่างก็เด้อ
ฝนเทลงมาฝนเท
ดูชิมกินกัน
เอาไว้ในลูกคม
ลงมาฝนเท
ๆมา
ลงมาฝนเทลงมา
สบายดีพี่น้องมาสุขทุกคน อีกรอบหนึงค่ำๆแรงๆพี่น้อง
เอา คลิปใหม่บ่
แม่ไข่ดาวเน่า
ไปไปลุง
อืม
บ่อยากไข่ดาวเน่า
สบายดีพี่น้อง
ยังบ่ทันได้สบายดีพี่น้องเลย
สบายดี
ไปคำมัน
ไข่ดาวเน่าเลยคุณ
อ่ะ
แซ่บพี่น้องค่ะค่ะอ่อนอ่อนเกิดมาแล้วก็
อาบน้ำให้เด็กๆสบายดีพี่น้อง
บ่แม่นบ่แม่น แม่ไข่ดาวเน่า
ยับเข้ามากล้องจะเห็น
เริ่มจัดการเด็กๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอาจารย์ก็ไปสองเทื่อแล้ว
กินยังมันบอกปลาลุงเลย
กินไข่
กินไข่
ฮะ
กินไข่ดาวเลย
ยังนี่ ก้อยยัง
อันนี้ก้อยก้อยก้อยไข่แดงบ่แม่นดิก้อย
ปะหาน้องไข่นะ
ก้อยกับปอม
เยี่ยม
มองมองมอง
ก้อยกระป๋อม
เขาถือแล้วเขาถือแล้ว
อันนี้ลวกยัง
อ้าวผักคะ
ผักคะอ่า อันนี้เด้
แจ่ว แจ่ว อันไข่แดง
เจ้า
อันไข่แดงแจ่ว
แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ยอาจารย์มักสดน้ำเฮีย
ว่าว่าละตายใช่ใช่อย่าบ้าลูก
น้องพุทธสิน อันนั้น กินบ่มีน้ำ
สะอม
บอกอย่าบ้าลูกกู
อันนี้มันแก่ตอนแรกมันเปรี้ยวปะ
บ้า
หยอกกันกินเถอะ
มาได้อายปลาลูกได้ค่ะเราได้มือค่ะปลาลูกค่ะมาพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกันเด้อ
จำเป็นยังอีก
เออ ก็ไข่ ข้าว
ฮะ
ทอดข้าว บ่อยากก็ปลอม
ไข่จีไข่เจียว
ผมมาแจ็คไปข้อง
ไข่กู
ก็จะมาก็นะ ของม่วงครับ
แม่นบ่มีมอง
จำประกอบใช่
มี
ไข่ออกเร็ว
เห็นนี่บอก
เห็น
เห็นแต่แม่นางไก่
หืม เห็นบ่
แมวนั่นออกแมวหน่อย
เห็นบ่ลูก
เห็น
เห็นบ่แม่ก็ได้ เสียงจะเปลี่ยนอีกแล้ว
เห็น
อาจารย์มักลวกผักขะอยู่นี่
แม่ เขาหนัก ไข่ดาวนะไข่ชิม
อืม
มากินแม่หนังครับ
ไข่ดาววันฮะ
เอาไปบังปลาลูกเหรอคะ
ยังมาพี่เลย
อย่าบังปลาลูกเลยลูก
ดังเนี่ย
หนังงามนะ
ดังแบบนี้
เยี่ยมเลยเพื่อน
แซ่บปักฉลาดชื่อมาบ้าน
ผมซื้อหมูโม่มากิน เอ็นแต่กินเลย
แมวกินปลาคะแมวเนี่ยก็อ่ะปุ๊
เรื่องลงรอยเป็นบัตร
เออซื้อแล้วสิบพันเลย
เรื่องโม่ลายไปแล้วฮอด
มื่อนี้ซื้อสิบพัน จักหมากแล้วมากเติบ
สามหมากวะ
ไข่ลูก
สามหมากมันจะสิ
ชีมา บางแต่กล้อง
หมดแต่หมากง่ายเนาะบ่มีเนาะ
แม่เขาบางชีลุย
นี่
น้องอย่าบังกล้องอ้ายปลาลุงแล้วลูก
แล้วชีลุยแล้ว
นี่เหรอจ๊ะ
ว่าอยากล้างอะเดีย
มันไงกับนี้เนาะ
ลุงเราก็เห็นเราอยากล้าง จักก็จัดชิมเขาบางอ่ะ
อืม หาตัดที่เมะ
เออ
อ๋อ
ให้ขึ้นดิ แก๊ก
แต่น้ำมันเรือได้เดียวแม่
แจ๊อีพ่ออะไรอีแม่
อิ่มแล้วกินปลาดุกตัวหนึ่งละ
พระเจ้าอยู่ใช่
ปลาดุกเตรียมได้มื้อน่ะ
เขาอยู่ข้างหน้าพี่
พัดลมเป็นอะไร ฮะ
เขาอยากเบิ่ง
พัดลมเป็นอะไรพัดลม
หนัง เขาอยากเบิ่งแต่เจ้าก็บอกแจ๊ก
จบ
บอกแจ๊กเห็นแต่กระตุกน้ำหันสีแดงแดงหัน
ได้แล้ว ได้ปะ
โอ้ได้เสียบ
โน่พูดให้ได้เลย
บอยจะพักดูใส่ลุง
มาเสียบเมื่อกี้นี่
อืมหลวงพ่อ พอได้แก้
อืม
โอ๊ย
ตอนคนบางหู
หาไปลงเบิ่งด้วยพัดลมโง่
นี่ลม
งามขนาดแบบนี้
นี
ซ้ำไอเดียว
่
เห็นอยู่บ่
เอิง
ได้เครื่องตัวตายเลย
เขาอยากคุยเจ้า
ไปแล้วจังทายลูกไปแล้วจังทาย
บอกกินข้าวหรอกอ่ะ
ทำห้องเก็บของเนาะ
โยกเก็บขึ้นมาบ่เข้าเชื่อ
เมียไปไหนแม่
เอาบ่เห็นแม่บ่
มาแม่กินข้าว
เมียไปไหนแจ๊คอิ่มแล้ว
มาไม่จำ กินปลาดุกเลยนะ
ยังเห็นอยู่ แม่ข่าวอยู่
น้องร้อย
แจ๊ค
ให้กินขาให้กินขา
นับไปนะ เพราะจักนับไป
สารคนบาง
อย่าไปทางไหน
อ้าวเดี๋ยวเอาจิ้วเผาออกเห็นแต่จิ้วเผานี่
ลายแมวลูกลายแมว
ยังพอดึง
ฮะ
โอ้พัดลมติเตะเต้นแห้งแค่พี่น้อง
เป็นบ้าแห้งผู้ลมมันอยากเป็นบ้าแห้ง มันอยากหัวจุกจุกจุกโอ้
ได้ ได้อยู่สมองหนึ่ง จนหนักคอยไปคอยไป แล้วก็ยึดมัน
เฮ้ยพัดลมพัดอะ
บอกอยากบังแต่กล้องอยากบังแต่กล้องเป็นอะไร
ลมเพอีกอะ
ใช่ป่ะแม่
ไม่ไปนั่งอีกก็
อ่า
ไปที่นั่งแบบนี้
งามไปลงหมู่แพงเนาะ งาม ดัน
ขอฝากขอฝากขอเฮ้ยแล้วนี่คนละมือเดี๋ยวคมคมบักกะลัด
บ่แซ่บบ่ได้ขม
คมคม
บ่คือผักสลัดนะแม่ ขมหรือว่า
อีด้อยกระตัดตน
ฮะ
อืม
อีเยอะเยอะ
อืมนี่ปลาลูก
อัปปะโต
ฮะ แม่เขากินได้
นี่ ว้าว
กินกับกล่องปลอมแซ่บ
สวย
เอาเมียว พ่อเห็นเมียวพ่อ
แล้วแมวเนี่ย
นี่
แมวดำเนาะ
เออ เห็นกับเมียวอีแจ่ม
เดี๋ยวเบิ้ง
มันอยากกระตกกระตกกระตกตกตกกระตกกระตกตกตก
ปิดรถ
ปลาสดน้ำมันเลยแซ่บใส่เป็นนัวใส่มะเขือหน่อยหนึ่ง
ลุงเห็น เมียวน่ะให้ปลุงเห็น
เราจม
เพราะปลุงว่าอยู่แล้วนี่นะ วะ
อืม
ปลุงว่าอยู่แล้วนี่
แม่ ปลาลุงเอฟซี
เออ
ผักกับผักปลาลุงจะตามละลายเลย
อิ่มแล้ว
อืม
เบิ่งหมู่เป็นหัว อยู่หลังกล้อง
เฮาเฮ้ย เฮาน่ะเห็นแมงเม่าอยู่หั่น บัดค่ำบัดนี้
แซ่บบ่แม่
เห็นแมงเม่าอยู่นี่
อืม กันไก่บ่ได้กินนะโอ้ย
นี่ อะโกโก้
ไก่กินหมดค่ะบ่ปลูกใกล้ๆบ่
มาหาอย่างวะ
เจ้า
อืม
อะโก
ไก่มันอยู่เลย
เออพริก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 แล้ว
เบิ่งนังนี่
รักกันชั่ว
เบิ่งนังนี่เบิ่งนังพี่
รักกันจานเนาะ
อี เบี้ยวมันเบิ่งนังเจ้าอุ้มไปให้เบิ่งเลย
ปิ่งยัง
เก็บมาเมื่อละคืนแต่คนน่ะ
อะโกโก้อะโกโก้
ไปตัดมันน่ะนะเอามาเมื่อละมันบ่
เจอรอบเดียว
เอา ปี
แดด
ตัดแถวพายแล้ว
แดดกระกระดอก
บนข้างไปเหลือต้นใหญ่ๆ
ต้นใหญ่นะบาดเบิ่งแล้วก็มันสิเป็นบ่ไม้แปลน
โอ้ย พูด พูด
อืมไม่ใช่พลอยมันแข็ง
ฮะ แข็งบ่
พ่อ
มันไม่เคยพลอยไม้หยัง
เบิ่งบ่บ่บ่ กิน
กระลำใหญ่ๆ
จุกแน่ จุกกระบอก
อ๋อมันจูบกับปอกมาเป็นเลย
เอ้ยแซ่บ แซ่บ
เด้อมาเบิ่ง
แซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บยุกโบ
ไปกินทอดข้าวน้ำมะพุด
เอาเป็นคนทอด
เอ้ย โอ้ยไม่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 
มันบ่สุก
อืม
ได้ไม่ได้
พูดว่าบ่สุก ว่าคักนี
ทอด ทอด่จนมันไหม้หมดเลย
บ่อิ่มอยู่บ่กินปลาดุกนะลูก
อืม
เขาอยากเขาเถอดหมักเลยเลย
เอาแล้ว
ไป
จักมันเห่าไปเนาะ
ยังมองเลยไหมใส่ของ
โอ๊ย
งัวบ่
บัง ทุนนี่ เอ้ยเอ้ย